สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี สนอยบ้านแพงกับพวกนวลชนนท์เรา Official ครับมื้อนี้เข้ามาถึงงานแล้วครับพี่น้องครับตอนนี้เราอยู่ที่นะครับโค้งคาวาซากินะครับเอ่อปลวกแดงระยองนะครับพี่น้อง ติดทางเลยครับวนวนแลนทวนทวนติดทางติดทางติดทางครับโอ้
ยังร้านยังขายของ
ถึงแล้วนะครับผมมาเจอกับสาวสวยหน้าเวทีวันนี้
โอ้ยสาวสวยพญากันชัยเพิ่นว่าข่อยใส่ชุดคืองัวยำนี่เพิ่นว่า
ยังงอหย่ำ
จ้า
โอ้ยเนาะ
ข่อยก็ว่าข่อยใส่ชุดสีชมพูแล้วข่อยชอบใส่สีเขียวเหรอแล้วแบบว่า
ครับตอนนี้เราอยู่ที่นะครับโค้งคาวาซากินะครับปลวกแดงระยองพี่น้อง พื้นที่นี่พื้นที่รายการเลยครับมื้อนี้แจ่มใส บ่บ่จืดบ่จืดพี่น้องครับแห่ง พื้นที่กว้างขวางครับ นี่พี่น้องเวทีเฮา
เหตุรอเสีย
นี่แล้ว
ถึงจะไปซอยเหลือผู้นำท่วม
นี่นะครับ
จากเพิ่นว่า ซอย
อากาศแจ่มใสครับโอ้ฟ้าปลอดโปร่งครับ พี่น้องก็สิวินจังหน่อยได้กล่อง นี่ครับ <coughs> ถ้าจะหองานเราก็ต้องเลาะให้พี่ให้น้องเขาเบิ่งนะครับ กินของมาแต่แล้วครับพี่น้องกินของมาแต่แล้วก็ได้พาพี่น้องเลาะ
มันก็สวยค่ะบักคักอายเบิ่งอ่ะ
ฮะ
มันก็มันสวยบักคัก ฉากเขาแหม
สวยแล้วเนาะ
นั่นพระอาทิตย์มันกำลังอันนั้น
งาน สวยมากครับพี่น้องอลังการครับ เมื่อนี้ปลอดโปร่งเปิดได้เต็มที่ได้เครื่องเสียงข้างบนนี่
อลังการจนบ่รู้สิว่าจะตัดชุดแบบใดให้มันเข้ากับร้านพู้นล่ะ
ห่านงามบ่
แม่น โอ้ตั้งกล้องแล้ว
คันนี้ขึ้นขั้นหน้าครับตอนนี้ นี่ก็บรรยากาศอ่าหน้าเวทีนะครับตรงที่ อันนี้อันนี้ทีมไลฟ์ทีมไลฟ์สดนะเนาะอ่านี่ครับ <coughs>
ปกติเฮาไลฟ์หกมื้อแม่นบ่มื้อนี้วันที่เท่าใด
มันเดี๋ยวที่มันเดี๋ยววันที่หกแม่นบ่
แม่นบ่ผมสับสนเดะนี่รู้แต่ว่าเราบ่ได้ไลฟ์มื้อหนึ่งอะมื้อไปเล่นอยู่อั่นที่ว่าฝนตกอะ
อืม มื้อนี้วันที่หกแม่น
เราก็ต้องชดเชยมื้อหนึ่งบ่อ้ายแม่นบ่
แม่น
มื้อนี้มื้อสุดท้ายหรือว่ามื้ออื่นมื้อสุดท้าย
จักบ่ฮู้คือกันงงเลยตอนนี้งงกัน
งงแล้ว เราต้องอยู่กรุงเทพอีกอาทิตย์หนึ่งพู้นเดะอ้ายเราจั่งสิได้กลับบ้านเรานะ
แม่น รู้สึกว่าจะรู้สึกว่าจะเหงาครับตีรถไปตีรถมาเมื่อคืนเมื่อเมื่อวานจากเมื่อวานมาเนี่ยประมาณเกือบสองร้อยโลครับพี่น้องร้อยเก้าสิบกิโลพอดี
คิดฮอดบ้านแล้ว ไปขับคนเดียวบ่
ขับคนเดียวครับขับคนเดียว
ไอ้ชุดลายเก่าแต่ว่าสีใหม่แม่นบ่
ง่วงก็ แม่น
ปกติมันสีเทาเดะเนาะ
ปกติ สิใส่ชุดแบบนี้เพราะว่ามันสบายครับ
แม่น
เวลาเรานั่ง
มันใส่อันนี้หลายมันร้อนเนาะมันเทื่อ
แม่นเวลาเรานั่งขับรถขับหยังมันสิบ่
เออพญากันชัยบ่ข้อยคือชุดคือม่วนหยังมันต้องมาเคลียร์กับข้อยเดะนี่
<laughs>
หาไว้เฮาไว้
สุดหัวหยำบัดนี้ นี่ทีมไลฟ์สดเราก็ตั้งแล้ว เริ่มตั้งแล้วพี่น้อง บรรยากาศสดๆด้านหน้าเวที วันนี้ปลอดโปร่งครับฟ้าปลอดโปร่งแจ่มใสพี่น้องมาเด้อผู้ใดอยู่ใกล้ก็ให้กำลังใจครับ กับทีมงานสาวน้อยบ้านแพงเฮา นี่ อู้พี่น้อง หลังเวทีเป็นป่ามันตัวนี้ไหม ป่ามันป่ามันป่ามันสำปะหลังครับ ป่ามันสำปะหลัง นี่อันนี้คือด้านหลังเวทีเฮา ปลอดฝนปลอดฝนพี่น้องครับ มาเด้อมาเด้อ ตอนนี้ขึ้นไฟขึ้นจอแล้วกำลังขึ้นไฟขึ้นจอ เต้นศิลปินเขา แล้วเต้นเขาอยู่ไสบุ ไปตามหาเต็นท์เจ้าของครับ ครับ นี่ครับ อันนี้เป็นรถ หารถหิ้งพระนะครับ <coughs> ตามหาเต็นท์เจ้าของ ใส่นมอ๋อนี่ครับเจอแล้วนี่เด้เต็นท์ เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
สร้างแล้ว จากนุ่มใหญ่กับนุ่มใหญ่
นี่ครับ ไป หลังเวทีเฮานี่ ถือว่าโล่งโปร่งใสครับถือว่า บรรยากาศดีครับ สวัสดีครับโอ้คนสวย มาเด้อ
เอา คือซื้อยางมาด่ากูเป็นควายป่ะนี่แหม่
โอ๊ย
ว่ากูสิลาตีละบอ
เข้าไปเบิ่งเข้าไปต้องเจ๊กุ้งต้องเข้าไปดูคลิปนี้นะครับบอกว่าคนสวย
อยู่ตรงไหนคะเมื่อกี้บอกอยู่เลยเป็นควายเหรอวะ
<chuckles>
ไม่มีวัวสักตัว
อะไรจะสวยขนาดนี้ มันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว
อุ้ย มันก็ไปไปไม่ได้อยู่แล้ว
<chuckles> โอเคครับ นี่ครับพี่น้องเราทีมงานเราทำงาน <chuckles> นี่ครับพี่น้องขึ้นจอขึ้นไฟกำลังเซตระบบครับตอนนี้ก็ สุดยอดสุดยอด จัดเต็มแน่นอนครับวันนี้ นะครับอยู่ที่โค้งคาวาซากิครับปลวกแดงระยอง ติดถนนครับพี่น้อง ติดถนนใหญ่เลยนะครับ ผู้ใดอยู่ไกลมาให้กำลังใจหรือว่าอยู่ไกลอยากตามมาเบิ่งก็มาเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดผ่านทางนี้ก็แวะก่อนอย่าฟ้าวอั่น เมื่อ <coughs> นี่อันนี้ก็รถเอ่อรถพ่อขมอดก็มาถึงแล้วนะครับเพิ่งมาถึง <coughs> แล้วผม ไปพี่น้องยัง <coughs> ออกไปที่นี่แหละพี่น้อง มักแต่พื้นที่ครับมันโล่งดีครับ มันโล่งดีบัดทีนี้มันก็ เวลาปล่อยเครื่องเสียงปล่อยลำโพงออกไปมันก็สิบ่สะท้อนนะครับ คือคือเมื่อคืนนี่สะท้อนครับพี่น้องโอ้ร้องไปแปลบ่ได้ครับมันสะท้อน มันตีกลับมาสิครับเสียงมันเป็นสะท้อนกลับมา สวยงามตามท้องเรื่องครับ เวทีเสร็จเร็วครับมื้อนี้ ทีมงานเรามาตรฐานครับทีมงานมาตรฐาน <coughs> โอเคครับพี่น้องพาพี่น้องเลาะนะครับพาพี่น้องเลาะเบิ่งสถานการณ์นะครับ ว่าหน้างานเป็นจั่งใดครับสำหรับคลิปนี้นะครับฝากไว้ส่ำนี้ครับขอบพระคุณที่กดติดตามครับขอบพระคุณ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงที่น่ารักสุขุสุขคนเด้อนะครับผมนะครับอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนครับร่ำรวยร่ำรวยสุขุสุขคนครับผมขอบพระคุณหลายๆสวัสดีครับ